สวัสดีครับทุกคนครับ ขออนุญาตครั้งหนึ่งนะครับ จะทำคลิปเรื่องของ social entrepreneurship ต่อกันนะครับ จากเมื่อคืนนี้ซึ่ง ในคลาสเราได้คุยกันถึงเรื่องของ กิจกรรมที่social entrepreneur หรือผู้ประกอบการที่เป็นธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยนะฮะ อาจจะต้องคิดถึงก็คือ การวางแผนรูปแบบทางธุรกิจ ที่เหมาะสมนะฮะ ซึ่งเราพูดถึง business model ที่มีหลาย ๆ มิติที่ต่างกัน เช่น business model ที่เน้นเรื่องของการเล่าเรื่องการทำกระบวนการทำธุรกิจ หรือ business model ที่พูดถึงวิธีการหาเงิน หรือ business model ที่พูดถึงกระบวนการนะที่เป็นกระบวนการนะฮะ ซึ่งอาจารย์เตก็ให้เราลองทำ exercise ที่เกี่ยวข้องกับ คนไร้บ้านนะครับ ที่เป็นธุรกิจโดยใช้กาแฟเป็นตัวตั้งนะฮะ ทีนี้ในช่วงของการเรียนเมื่อวานเนี่ยก็มีประเด็นที่อาจารย์รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเลย เพราะว่าเป็นทั้ง observer แล้วก็เป็น teacher ในวันเดียวกันเนาะ observe ว่าหลาย ๆ คนในห้องเราเนี่ยพอพูดถึงประเด็นที่เป็น social business ก็จะมี ความกระตือรือร้นความสนใจในเรื่องของ issue ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะเริ่มเห็นโอกาสที่ โอกาสในการแก้ปัญหานะพูดง่ายๆทางสังคมเนี่ยสามารถทำได้ด้วยรูปแบบทางธุรกิจนะฮะเพราะจุดประสงค์คือเราต้องการจะได้ resource อะไรบางอย่างมา หรือ วิธีการอะไรบางอย่างมาเพื่อแก้ปัญหาที่เรามี passion นะฮะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อวานนี้พอคุยกันในเรื่องของ homelessness ก็ดีเรื่องของ การไม่มีเงินทองใช้สำหรับผู้สูงอายุนะครับปัญหาของคนผู้สูงอายุที่มีครอบครัวด้วยเนาะหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็มีคุยกันนะฮะ มันก็มีภาพรวมข้อหนึ่งที่อาจารย์อยากจะต้องนำเสนอนะว่าพอจะบอกว่าเราจะบอกว่าเป็นsocial entrepreneur เพราะว่าเราอยากทำธุรกิจเพื่อแก้ปัญหาสังคมอะไรเงี้ย แต่เราไม่สามารถตีโจทย์ได้ว่าปัญหาเหล่านั้นมันเกิดมาจากอะไร มันก็เป็นเหมือนการแก้เฉพาะทางที่ปลายเหตุเท่านั้นนะฮะ ดังนั้นในคลิปนี้ก็จะพูดถึง ทฤษฎีทางสังคมประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าน่าจะเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญของพวกเราได้ แล้วก็ หลายคนนะบอกว่าไม่อยากจะ พูดเรื่องความไม่เท่าเทียมในสังคมเลยเนาะ แต่มันคือประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วเราก็คงจะ live with it อยู่แล้วนะฮะ หลายๆคนได้เห็นมันได้ smell it in the air อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นในคลิปสั้นๆเราจะถามพวกคุณว่าคุณคิดว่าอะไรคือที่มาของปัญหาสังคมทั้งหลายแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมในเชิงมิติของสุขภาพเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ โอกาสในการทำต่างๆในชีวิตของเรานะครับ ก็มันมีหลายแนวคิดนะฮะที่พูดถึงประเด็นเหล่านี้สิ่งที่อาจารย์อยากจะเสนอเนี่ยก็คือแนวคิดที่ผ่าน มุมมองของ นักสังคมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะนักวิเคราะห์นโยบายในเชิงสังคมจากประเทศอังกฤษนะฮะ มันก็น่าสนใจว่าเขามองประเด็นเหล่านี้ จากอะไรบ้างใช่ไหมครับ เราลองมาดูกันนะครับ ปัญหาหนึ่งที่เราจะคงต้องยอมรับกันว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหา ทั้งหลายแหล่ในสังคมในภาพรวมเลยเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียมใช่ไหมฮะเราคงทราบกันแหละเรื่องความไม่เท่าเทียม มันคือที่มาที่ไปของปัญหาสังคมที่เรื้อรังในทุกประเทศรวมถึงประเทศไทยเราด้วย ดังนั้นเนี่ยหากเราเข้าใจและอธิบายได้นะว่าไอ้ตัวความไม่เท่าเทียมหรือ inequality มันมองได้จากมิติอะไรบ้าง และธุรกิจของเราจะไปแก้ปัญหาในมิติไหนของ inequality ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ดังนั้นอาจารย์จะขอนำเสนอแนวคิดทฤษฎีของเฟอร์ดินานด์ เมาส์นะครับซึ่งเป็นนักเขียนที่บอกไว้เป็นคนวิเคราะห์สังคม ซึ่งหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Contemporary Social Evils เป็นหนังสือที่พูดถึงความล้มเหลวสังคมในยุโรปนะฮะ แต่ว่า chapter หนึ่งที่เฟอร์ดินานด์เมาส์ซึ่งเป็นเซอร์นะท่านเป็นเซอร์เฟอร์ดินานด์เนี่ยพูดถึงได้แบ่งอธิบายประเภทเอาไว้ ซึ่งเฟอร์ดินานด์บอกว่าการที่ มี การสร้างช่องว่างในสังคมระหว่างคนกลุ่มต่างๆ ซึ่งไม่ได้หมายถึงว่าช่องว่างในเชิงเศรษฐกิจอย่างเดียวนะฮะ ไม่ใช่ว่ารวยหรือจนเท่านั้น แต่ยังมันมีช่องว่างต่างๆ ที่เกิดขึ้นโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ย คือ social policy หรือนโยบายสังคม และ public policy หรือนโยบายสาธารณะมีส่วนมาก 5 ประเภทที่เขากล่าวไว้มีดังนี้ครับ อันแรกสุดคือ political inequality นะถ้าดูจากนี้ฮะ political คือความไม่เท่าเทียมในเชิงการเมืองฮะ แนวคิดประการหนึ่งเลยเนี่ยประการที่ 1 ของเฟอร์ดินานด์เมาส์บอกว่าความไม่เท่าเทียมทางการเมืองเนี่ยมันเกิดมาจากการที่ ในบางรัฐ ในบางประเทศในบางชุมชนเนี่ย เราเข้าใจได้ว่าสิ่งที่ควรจะ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมเป็นอย่างมากเลยอ่ะคือ political participation นะครับคือทำอย่างไรก็ตามที่ให้คนส่วนใหญ่คนหมู่มากไปมีส่วนร่วมในเรื่องของ การมีกิจกรรมทางการเมืองนะ political participation การมีส่วนร่วมอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือการ ให้ access กับเขาเนี่ยเข้าไปมีปากมีเสียงไปเลือกตั้งก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ political participation หรือ โอกาสในการเข้าถึงการเข้าไป address ประเด็นทางสังคมในเชิงการเมืองอะเช่น ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเป็นคนที่ well resources หรือมีเงินมากที่จะไปทำงานการเมืองอะไรเงี้ยนะคือใครก็ได้ที่มี goodwill และมีความตั้งใจ ควรจะมีโอกาสในการเข้าไปทำงานทางการเมือง แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งนี้เป็นปัญหาของโลกครับว่าคนที่ไปทำงานในการเมืองเนี่ยเราก็บอกว่าเขาต้องการสิ่งที่มันเป็นอำนาจมันเป็น resource ใช่ไหมดังนั้นเมื่อได้โอกาสในการเข้าไปทำงานทางการเมือง หรือมีโอกาสในการ เขาเรียกว่ากำหนดนโยบายอะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ เกิดการหวงแหนอำนาจ หรือ space ทางการเมือง political space เอาไว้กับตนเองและคนที่เป็น กลุ่ม network ของตนนะฮะทำให้เกิด political inequality นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงนโยบายสาธารณะหรือการเมืองเนี่ยไม่ได้ ตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของคน ส่วนมากแต่ไปตอบสนองความต้องการของคนที่มี political power นะครับ นี่คือตัวหลักเลยครับ political inequality การไม่สามารถไปมีส่วนร่วมทางการเมืองได้ด้วยข้อจำกัดต่างๆ มากมายนะครับ ข้อ 2 ครับ Life outcome inequality มันโยงใยกันเนอะพอคนเนี่ยไม่มี will ไม่มี way ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการ เป็นเสียงเรื่องของนโยบายสาธารณะ หรือนโยบายที่เกี่ยวข้องกับชนหมู่มากรวมถึงตัวเองด้วยนะฮะ ชีวิตของคนในชุมชนนั้นก็จะมีความไม่เท่าเทียมกันนะผลที่ออกมามันจะไม่เท่ากันคือ เราอนุมานได้ว่า คนที่มีเสียงคนที่มีอำนาจทางการเมืองมีอำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ยจะค่อนข้างมีแนวโน้มที่จะมี life outcome หรือว่าผลในการใช้ชีวิตนะที่ค่อนข้างดีค่อนข้างสูงกว่า เช่น ความสามารถในการที่จะ มี outcome ในการ ศึกษาที่ดีใช่ไหม ได้เข้าสถาบันที่ดีมีการศึกษาที่ดี แล้วก็ได้ทำงานที่ดี หรือว่ายังผูกขาดอำนาจต่อ นะฮะในขณะที่คนที่ซึ่งเป็นอาฐานของพีระมิดที่ไม่มีการเข้าถึง political inequality เนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าถึง life outcome ที่เขาต้องการได้ แต่ก็มีข้อจำกัดนะบางคนบอกว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเกิดมาเป็น คนที่ไม่รวยนะครับ แต่ life outcomes อาจจะเกิดขึ้นในตอนหลังว่า พอมีความสามารถมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาสามารถหาช่องทางได้นะก็จะกลายเป็น outcome ที่ดีในตอนปลาย และ as opposed to that บางคนอาจจะเกิดมารวยแต่ life outcome อาจจะเป็นจนแล้วก็ลำบากในตอนจบได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดยืนของ Ferdinand Mount ก็คือ life outcome มันควรที่จะ equally happen ใช่ปะถ้าเกิดเราทุกคนมีส่วนในเรื่องของการมีส่วนร่วมทาง political policy นะครับ ประเด็นที่ 3 ครับคือ inequality of opportunities ใกล้เคียงกันนะครับ คือถ้าเกิดมันลิงก์กับข้อ2อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราอ่ะมีโอกาสในการที่จะ access เข้าถึงสิ่งที่เป็น ทรัพย์สินสาธารณะเนาะเช่น มีความโปร่งใสให้รู้ว่าเราจะ ได้รับเงินอุดหนุนในการ มีชีวิตที่ดีเพราะเป็น basic human rights เช่นมีการศึกษาที่ดี มีบริการทางสุขภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ย opportunity มันควรจะเท่ากันใช่ไหมฮะ แต่ในความเป็นจริงแล้วคนที่มีอะไรมากกว่าตั้งแต่ในยุคของ political inequality เนี่ย ก็จะเป็นคนที่ ได้ opportunity ที่มากขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็จะ ทำถากให้เกิดช่องว่างระหว่างคนที่ไม่มี โอกาสกับคนที่มีโอกาสนะครับ คือ access ในการเข้าถึงสิ่งต่างๆ อย่างเงี้ยมันมีหลายรูปแบบ แน่นอน access ในภาครัฐ อย่างบ้านเราทุกวันนี้ก็คงเห็นแล้วมันมีหลายโอกาสที่เราพยายามที่จะเปิดให้กับคนที่แต่เดิมอาจจะ เข้าไม่ถึงเลยนะ เช่นคนที่เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่ม vulnerable กลุ่มทั้งหลายแหล่นะครับ พยายามให้ถึงมากยิ่งขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วบางอย่างมันก็ exclusive ใช่ไหมฮะ ทำให้เกิด inequality of opportunity เอาตัวอย่างง่ายๆเลยเนี่ย health opportunity ถ้าคุณลอง ช่วงโควิดเนี่ยนะลองเก็บข้อมูลดูเนาะ ลอง run สถิติครับว่า มันมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่าระหว่างจำนวนคนที่ตายอายุ แหล่งที่เขาอาศัยแล้วก็ คลาสของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ น่าจะได้เห็นคำตอบเพราะว่า vaccination มันเกี่ยวข้องกับ inequality of opportunity ด้วยนะครับ to access นั่นเอง ประเด็นที่ 4 นะครับ treatment and responsibility อันนี้มันมีความน่าสนใจคือ treatment มันเกิดจากการที่ คนเนี่ย อาจจะ treat คนอื่นๆ โดยที่คิดว่า มันสามารถทำได้ เพราะว่าคนกลุ่มนั้นเป็น minority ก็ตาม หรือเป็นอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังว่าจะเห็นเนาะซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นกับกลุ่มกับปัญหาอย่าง homeless ที่เราคุยเนี่ยเห็นไหมการโดน treat ของเขาเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความรู้สึก ไม่ดีอะ แพร่ขยายเป็นวงกว้างเพราะว่าคนจะเริ่มต้นคำถามว่า เฮ้ยไว้ใจได้หรือสะอาดหรือเปล่าจะมาขายกาแฟอย่างนี้ใช่ไหมมีความรู้จริงหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทั้งที่เราเคยได้ข่าวกันนะว่าโอเคแหละ majority ของ homeless ในบ้านเราอาจจะไม่ใช่คนที่มีการศึกษา แต่มันก็มีบางคนที่เป็นอาจารย์จุฬามาก่อน แล้วก็ ใช่ไหมกลายเป็น homeless จนแก่ด้วยเป็น choice ของเขาอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ย treatment มันก็เกี่ยวข้องกันใช่ไหมคือ เมื่อคุณได้รับการ treat ไม่ดีอ่ะเพราะความที่คุณอาจจะเป็น LGBT คนพิการอะไรเงี้ยใช่ไหมหรือคนที่ พูดภาษา ยาวีแต่พูดภาษากลางไม่ได้อย่างเงี้ยคุณจะโดน treat อีกแบบหนึ่ง มันจะทำให้ opportunity ในการเข้าถึงอะไรต่างๆในชีวิตเนี่ยมันน้อยลงไปด้วยใช่ไหมครับ และสุดท้ายคือ membership inequalities อันนี้เราเห็นได้ทั่วโลกเลย มันจะมีสิ่งที่เขาเรียกกันว่าอะไรอย่างเช่นในโลกของตะวันตกเนี่ย Old Boys Club ใช่ไหมคือ เป็นกลุ่ม professional ที่เป็นเพศชาย แล้วก็มีการศึกษาขั้นสูง เป็น cream of the crop นะเป็นชั้นต้นๆของสังคม แล้วก็ไม่มีโอกาสในการที่จะอยู่ในกลุ่มปิดของเขา แล้วก็ ไม่ค่อยยอมรับคนเข้ามานะทำให้โอกาสในการ เข้าถึงสภาวะชีวิตที่ดีขึ้น หรือการ ไต่บันไดทางสังคมขึ้นไปของคนบางกลุ่มน้อย โดยเฉพาะคนที่ต้นทุนอาจจะน้อยหน่อย เช่น หน้าตาไม่ดีในบริบทของสังคมนั้น ไม่สามารถพูดภาษาหรือสื่อสารในบริบทของสังคมนั้นได้อะไรเงี้ยคือการที่โดนปฏิเสธ ว่า you ไม่ใช่ member เนี่ยมันมีได้ทั้งตรงและอ้อมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่คนพิการอาจจะ ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนในช่วงที่ต้องการได้ อันนี้คือ membership inequality แล้วนะ หรือการที่ LGBT ไม่สามารถที่จะไปเป็นตำรวจได้ อันนี้ก็เป็น membership inequality ประเภทหนึ่งนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคุณเห็นนะว่าปัญหาทั้งหลายที่มันผูกโยงต่อกันนะตั้งแต่คนไร้บ้าน เด็กที่ท้องก่อนวัยการใช้ยาเสพติดอย่างไม่มี limitation การ corruption อะไรนะมันโยงใยกับไอ้5ข้อเนี่ยแทบทั้งสิ้นเลยนะฮะ และถ้าเกิดว่าเราสามารถมองให้ลึกๆเนี่ยผมแนะนำนะว่าลองอย่างน้อยที่สุดลองไป Google Search ชื่อของ Ferdinand Mount นะครับ แล้วดู five types of inequality ว่ามันจะช่วยคุณเข้าใจการทำตัว social business ได้ดีมากขึ้นหรือเปล่า เพราะคุณจะแก้มันที่ปลายเหตุได้จริง ๆ นะครับ โอเค ไว้ทำคลิปสั้นๆ สั้นมา ขอบคุณมากนะครับ ก็คงจะแค่นี้แหละ Thank you very much.